แดดก็ค่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายสิไปหา เก็บผักบุ้งกัน เดี๋ยวสิไปเก็บผักบุ้งกัน เดี๋ยวไปตัดเอาใบกล้วยกัน โอ้ยสิให้เบิ่งบักนาวเด้อ บักนาวที่ยายมาปลูกไว้ นี่ เอ้า นี่บักนาวที่ยายมาปลูกไว้มันน่ะมันติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นปะ แต่ยายยังบ่มีเวลาที่สิมา ยายบ่ได้มีเวลาที่สิมาดายหญ้าดายสวนเด้อ แต่ว่ากับบักนาวก็เลยเอามาปลูกลงไว้เห็นบ่ ตัดเอาใบตองจากก้านเนี่ยเด้อ สิเอาไป เอาไปเก็บผักบุ้ง ยายสิเก็บผักบุ้งยายก็เลยสิเอาซ้ำนี่เด้อนี่เด้อใบตองเด้อ สวยงามบ่พี่น้อง นี่ เก็บเอาตามธรรมชาติเลยเด้อเด้อนี่ขึ้นตามธรรมชาติเลย ไป มีดยายเอามาสับก้านกล้วย โอ้ กล้องยายคือเป็นจังซี่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องห่อเรียบร้อยแล้วนี่ผักบุ้งยาย ยายจะเอาไปผัดมาม่าเด้อมื้อแลงเด้อ ไปเมื่อบ้านบัดนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้อเห็นไหม อยู่ท่ามกลางป่าอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณห้าโมงกว่าเด้อตอนนี้เด้อ โอ้เพิ่นขี่รถมาฮับแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นยายบ่กลับจากเชียหลาย เพิ่นบ่เห็น เพิ่นเห็นยายบ่กลับจากเชียหลายเพิ่นเลยขี่รถมาฮับเด้อ พ่อใหญ่หนูกูเลยขี่รถมาฮับ เฮาสิเมื่อบ้านแล้วเด้อจ้า ไปเดี๋ยวก่อน ขึ้นรถก่อนนะคะ ไปนำกันบ่จ้า ค่อยไปเด้อจ้าเด้อ นี่จ้าจ้า เมนูเมนู เมนูมื้อเย็นของเรา เออก็สิได้กิน ผัดมาม่าใส่ผักบุ้งที่ยายไปเก็บบางแลงนี่ล่ะ มามามากินนำกันจ้า อืม อร่อยมาก